สมบทบาทอินท่าที่ลาดไทยขึ้นนี้ได้แก่พระเอกบินบารมิตรหมุนมูนกับ องค์อินต่อได้เลยครับ
แล้วก้าวถึงอินเทพไทย ผู้เป็นใหญ่อยู่เมืองบน เป็นคนคุมเทวาอยู่สวรรค์ทางเหนือใต้ ผู้กุมขุดสวรรค์ไว้ บ่มีไผ สิมาพา เทวดาใหญ่น้อยก็คอยได้ ดอกเสือฟัง เอาความดีเป็นที่ตั้ง เอาใจสั่งความเป็นกลาง ว่างโตเป็นคือสารผู้เทียงธรรมโอ้ยบ่มีคอย เรื่องตัณหาบ่มีจอย รักษาศีลบ่มองมน บ่คือคนอยู่โลกใต้เอาใจ กู แต่อบาย แล้วเมื่อนี้มีเรื่องไล่ให้ใจคืดโกลาหุน เทพสองตนทำโต บอกคู่ควรโอ้ยในข้าวนี้ ทำผิดกฎสวรรค์สิ มีคดี สิวอกอ่าน ดำเนินการแต่มือนี้ สิเอาขึ้น แม่นไต่สวน สมพอควรโอ้ ยโอ้ ยโอ้ย ละนา ละนา กล่าวถึงอินเทพไทย ผู้เป็นใหญ่เทิงสวรรค์ เมื่อนี้มันอุกใจอังพระไทยเดียวหนหอน ถึงย่ำนอนก็ยังเอามันอุกใจหอดย่ำนาง ทิพพระอาจแข็งกระด้างมันหนหอนอยู่บ่ไหว เทพบุตร เทพธิดานางฟ้าทั้งหลายจงฟังเล่า
เพคะ
ในตอนนี้ขณะนี้ มีเทพบุตรและเทพธิดาได้ทำผิดกฎของสวงสวรรค์แห่งนี้
ผู้ใด
โดยมีเทพธิดาโยโกะ
วัด
ลู่เห็นเป็นใจในครั้งนี้
เฮ็ดอีหยังผิดหนอ
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าก็ลูกแก่ใจ
โอ้ บัดแต่ ติดสินบนข้าเจ้า
ติดสินบนยัง
ข้าเจ้าอยากลอยคบกันข้าเจ้ามากันข้าเจ้าเอาบักม่วงมาให้ข้าเจ้าว่าข่อยบอกเลขว่าข่อยถึกข่อยจอยลงเขาเลยเอาผลหมากลากไม้มาให้
ซ้ำเนี่ย
ก็เลยเขาพ่อกัน
นั่นละ เป็นถึงเทพธิดาบนสวงสวรรค์ กล้ารับสินบนแก่เราเทวดานางฟ้า เทพพบุตรหลอดก็เช่นกัน
เอาผู้ขากับพิษติพระองค์
ท่านเองก็มีความผิด
ผิดแนวไหนเนาะพระองค์เอ่ย
ท่านเอานิสัยยังเมืองมนุษย์
โอ้
มาใส่บนสวงสวรรค์แห่งนี้
พระอินทร์บุรูเมืองมนุษย์นี่ มีความสุขหลายพระเจ้าค่ะ
มีความสุขแนวไหน
เดี๋ยวนี้ ผู้ยิ่งมักผู้ยิ่งผู้ไส้มักผู้ไส้ วู้สับสนวุ่นวายม่วนพระเจ้าค่ะ
ท่านรู้หรือไม่ บนสวงสวรรค์แห่งนี้ เขาบ่ให้มักกันชอบกัน
เอาติ
มันผิดกฎสวงสวรรค์
โอ้
จงไปตามเทพบุตรเทพธิดา ที่ทำผิดกฎสวงสวรรค์ในครั้งนี้
เอา
มาเข้าเป่าเล่าเดี๋ยวนี้เร็ว
พระเจ้าค่ะ เทพบุตรเทพธิดาผู้ทำผิดกฎแห่งสวงสวรรค์เข้าเฝ้าองค์อินเวลานี้เร็ว ใช่ละ โอ้เดี๋ยวมากอะ มาแล้ว
เทพบุตร เทพธิดา เจ้าทั้งสองสิแก้ตัวว่าจังไหน
มาแล้ว
ข้าผู้น้อยบ่มีข้อแก้ตัวดอกพระองค์
แล้วเทพธิดาล่ะ
หม่อมฉันก็บ่มีแขวแก่โตเพคะพระองค์
<laughs> ทำผิด กล้ายอมรับความผิด เราสิตัดสินกรรมในครั้งนี้ด้วยความเป็นธรรม เราสิให้เจ้าทั้งสองลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์สาโลก การไปเกิดในครั้งนี้ เราสิให้พวกเจ้าทั้งสองลงไปเกิดคนละทิศคนละทาง พวกเจ้าสิได้พบกันหรือว่าบอ ขึ้นอยู่กับบุพเพสันนิวาสของพวกเจ้าทั้งสองเข้าใจตามนี้นะเทพบุตรเทพธิดา
ว่าอย่างไร
เทพบุตรกราบเท้า ลา พ่อ องค์อิน ผู้ตัดสินบ่มีเครื่อง โฮโอโฮโอโอย ใส่ใจ ในข้าวนี้
หูโตดีว่าผิดแล้ว บ่มีแนวสิว่า ต่อ ละเทพธิดาลาพอ ผู้เป็นอินอยู่ฝ่าบ่มีกา ว่าสิเที่ยงเดน
ละเทพธิดาเอ๋ย เจ้าผู้น้อยกำเกียงยามพี่ศิลาไก่ แสนอะไรได้ข้าม โฮโอ โฮโอโอย ญาติขึ้นนำบ่มีแล้ว
ละเทพธิดาหัวใจแป้ว แนวสองเฮาสิได้ห่าง ไปคนทิศคนทางลงไปอยู่โลกใต้บ่มีได้ดอกพบกันเดโน
ละเทพพระบุตรเอ๋ย
หนาว
หัวใจขาดสะบัน เมฆปวนปันลมตี ฟ้าเปลี่ยนสีเป็นสัญญาณ สีสงลงโอ้โอยเดินทางไต
ก่อนมีปาฏิหาริย์
ละนางจับมือเทพบุตรน้อเอาไว้ แสนอาลัย บ่อยาก ลมมาเล่งเพ่งขวางคือลมห่างดอกหักเขา
ลม
ละเทพธิดาเอ๋ย ไอ้สาบานต่อเจ้า สิไปอยู่หนใด ขอส่งใจนำทางโฮโอโฮโอโอย ย่างไป โอ้ยจนพอ
ละนางสิลอคอยเจ้า บ่มีเอาดอกคนใหม่ เกิดเป็นคนอยู่โลกใต้ ขอ ใด แม่นพบกันว่าเด้น้อง โอ้ยโอ้ยนะโอ้ยนะ นั่นละนะ นั่นละนะ
เทพ ธิดา
พี่เทพบุตรน้องลาก่อนพี่คะพี่เทพบุตร
เทพธิดา ไอ้ลาก่อนเทพธิดา
อ้าว อ้าวดาดาบุตรบุตรเทพบุตรโอ้ไปแล้วโอ้ย ไปแล้ว
เทพบุตร เทพธิดา
ครับ
ที่มาเข้าเฝ้าเล่าในมือนี้
โอ้
พวกเจ้าเองกบฏบุญแล้วเช่นกันบนสวงสวรรค์แห่งนี้
เอา บทบุญแนวใดบัดนี้
เราจะให้พวกเจ้า ลงไปใส่เว้นใส่กรรมยังเมืองมนุษย์สาโลก
พระยาค่ะ
พวกเจ้าพร้อมกันหรือยัง
พร้อมเลยเพคะ
พร้อมแล้วพระยาค่ะ
สิไปเกิดเป็นอย่างนั้น
โอ้
ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าทั้งเบิด
<laughs>
ตั้งจิตตั้งใจเอา ขอให้พวกเจ้าจงมันทำแต่ความดี
พระองค์ลองยกมือขึ้นเกากันนะพระเจ้าค่ะ โอ้พระองค์มาคือแต่พระเจ้าค่ะ
คืออย่าง
คือพระประธานนี่พระองค์ไง
อันนี้พระอินทร์
โอ้
พวกเจ้า จงลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์สาโลก
ครับ
มันสร้างแต่ความดีแล้วขึ้นมาพบกับเราไหม ขอให้พวกเจ้าทั้งเบิดนี่จงโชคดี เข้าใจบ่
เข้าใจพระเจ้าค่ะ โยโกะ เจ้าจะลงไปเกิดเป็นหยัง
เป็นดาวทวีต
อุ้ยเป็นหยังก็อยากไปเกิดเป็นดาวทวีต
อยากได้ผู้ใดก็ได้เนาะทั้งเชิงแค่ได้เงินเนาะ
<laughs>